สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน aksononlearn ในคาบนี้นะเราจะฝึกสร้างโจทย์ปัญหาระคนกันนะคะ โดยเราจะใช้โจทย์มาจากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป .สี่ เล่ม สอง ของอักษรนะคะ สำหรับคาบนี้นะจะเป็นคาบสุดท้ายที่เราจะได้พบกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนกันหน่อยนะ อ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะอ่าแล้วก็สำหรับข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยโจทย์ให้สร้างปัญหาระคนเนาะจากสิ่งที่กำหนดนะคะ และให้เราหาคำตอบจากโจทย์ที่เราตั้งขึ้นเองด้วยนะ อ่ะเรามาดูที่ข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามีจำนวนสามจำนวนใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดมาให้ ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ มี ห้าสิบ แล้วก็มี สี่พันห้าร้อย อ่า นักเรียนจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาจากตัวเลขสามจำนวนนี้นะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบค่ะ นักเรียนจะสร้างโจทย์อะไรก็ได้เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะ ขอให้มีตัวเลขสามตัวนี้อยู่นะ อันนี้เดี๋ยวคุณแนนจะ เอาของคุณแนนให้ดูเนาะว่าคุณแนนสร้างโจทย์ยังไงจากตัวเลขสามจำนวนนี้อ่าโจทย์ของครูแนนนะคะ ก็คือ พ่อค้ามีแตงโม หนึ่งร้อยห้าสิบผลนะ ในวันหนึ่งเนี่ย พ่อค้านะคะ ขายแตงโม ราคาผลละ ห้าสิบบาท และได้เงิน จากการขาย ได้ไปอะไรเอ่ยอ่ะอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเอง อ่าคำถามของโจทย์คุณแนนก็คือ พ่อค้า จะเหลือ แตงโม กี่ผลค่ะอ่าอันนี้คือโจทย์ของครูแนนนะ นักเรียนสามารถสร้างให้แตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยครูแนนจะแก้ได้ยังไงเอ่ยอ่ะเรามาอ่านโจทย์กันอีกทีนะคะ พ่อค้ามีแตงโม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลนะ ในวันหนึ่งพ่อค้าขายแตงโมราคาผลละ ห้าสิบ บาท และได้เงินจากการขายแตงโม สี่พันห้าร้อย บาท พ่อค้าจะเหลือแตงโมกี่ผล อ่าเราก็ต้องมาหากันก่อนใช่ไหมคะว่า ในวันนี้เนี่ยพ่อค้าเนี่ยเขาขายแตงโมได้ทั้งหมดกี่ผลกันแน่อ่าแต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอกใช่ไหมคะ บอกแค่ว่าขายทั้งหมดเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ขายไปราคาผลละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากรู้จำนวนผลแตงโม นักเรียนก็ต้องเอา ราคาที่ขายได้หารด้วยราคาขายใช่ไหมคะ ก็คือ สี่พันห้าร้อย หาร ห้าสิบ จะได้เป็นจำนวนแตงโมที่ขายได้ในวันนั้น และต่อมาถามว่าเหลือแตงโมกี่ผล เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาแตงโมที่มีในตอนแรกนะ เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนแตงโมที่ขายได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ลบในวงเล็บนะคะ สี่พันห้าร้อย นะ หารด้วย ห้าสิบ แบบนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเราหาคำตอบนะ เราก็ต้องหาในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้คุณแอนคำนวณมาไว้แล้วเรียบร้อย ก็จะได้เป็น อันนี้แอบเขียนให้ดูนะ แอบทดเนาะ อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ลบ สี่พันห้าร้อย หาร ห้าสิบ เนี่ย จะได้เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นพ่อค้าเนี่ยจะเหลือแตงโมอยู่ หกสิบ ผลนั่นเอง อ่า มาที่ข้อที่สองกันบ้าง ข้อสองก็มีจำนวนมาให้ สาม จำนวนใช่ไหมคะ มี ห้าพันสามร้อยยี่สิบ สาม แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย อ่า เราจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ยังไงดีเอ่ย สำหรับโจทย์ของคุณแอนนะคะ คุณแอนจะสร้างดังนี้ค่ะ แม่ซื้อ ซื้ออะไรดีคะนักเรียน ซื้อสร้อยแล้วกันเนาะ อ่า ซื้อสร้อยราคา เส้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาท จำนวน สาม เส้น อ่า และซื้ออะไรอีกดีคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะราคาประมาณ ห้าพัน ซื้ออะไรดีเอ่ย ซื้อนาฬิกาละกัน ซื้อนาฬิการาคา ห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท อ่า แม่ จะต้อง จ่ายเงิน ทั้งหมด เท่าไหร่ อ่า อันนี้คือโจทย์ของคุณแอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะได้มาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน อ่า สำหรับโจทย์ข้อนี้นะ แม่ซื้อสร้อยราคาเส้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาท จำนวน สาม เส้น และซื้อนาฬิกา ห้าพัน สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถามว่าแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า จากโจทย์ข้อนี้เราก็ต้องคำนวณก่อนใช่ไหมคะว่าราคาสร้อยเนี่ยคิดเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ จากนั้นก็เอามารวมกับราคานาฬิกาใช่ไหมคะ ซึ่งในการหาราคาของสร้อยทั้งหมดเนี่ยเราก็ทำได้โดย เอา ราคาของสร้อยคูณกับจำนวนที่แม่ซื้อใช่ไหมคะ จากนั้นก็เอาไปบวกกับราคาของนาฬิกา อ่า เรียบร้อย แล้วเราก็จะหาคำตอบนะจากโจทย์ที่เราตั้งมานะคะ ซึ่งอันนี้ขอแอบทดนิดนึง หนึ่งพันสองร้อย คูณ สาม เนี่ยก็จะได้เป็น สามพันหกร้อย บวกกับ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย จากการบวกในแนวตั้งนะคะ ก็จะได้ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แสดงว่าแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อ่า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะ ข้อสามค่ะ ข้อสามเนี่ยจะต่างกับข้อที่ผ่านมาใช่ไหม เพราะข้อที่ผ่านมากำหนดแค่ตัวเลขใช่ไหมคะ ข้อสามเนี่ยกำหนดเป็นข้อความพร้อมตัวเลขมาให้เลย แล้วให้เราสร้างโจทย์ปัญหาจากข้อความเหล่านี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าข้อความนี้มีอะไรบ้าง ข้อความมีอยู่สามข้อความ อันแรกนะคะ โรงงานผลิตแผ่นโรตีสำเร็จรูปนะได้ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แผ่น อันที่สองก็คือขายแผ่นละ สิบเอ็ด บาท อันสุดท้ายนำเงินที่ได้ไปซื้อวัตถุดิบ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาท อ่า เราจะสร้างโจทย์ได้ยังไงดี เอาอย่างนี้ละกัน โรงงานผลิต แผ่นโรตี สำเร็จรูปได้ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แผ่น ขายแผ่น ละ สิบเอ็ด บาท จากนั้น นำเงิน ที่ได้ไปซื้อ วัตถุดิบ ซื้อไปเท่าไหร่เอ่ย ซื้อไป ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาท โรงงาน จะเหลือเงิน กี่บาท อ่า อันนี้คือโจทย์ที่คุณแนนสร้างขึ้นจากข้อความที่กำหนดนะคะ อ่ะ โจทย์ถามว่าโรงงานจะเหลือเงินกี่บาทใช่ไหม เรามาดูกันนิดนึงว่าเราจะมีวิธีในการแก้ปัญหายังไงบ้างนะคะ เราก็ต้องหาก่อนใช่ไหมคะว่าโรงงานเนี่ยได้เงินจากการขายแผ่นโรตีเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะซึ่งโจทย์เนี่ยบอกว่า ผลิตแผ่นโรตีสำเร็จรูปนะคะได้ทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แผ่น เอาไปขายแผ่นละ สิบเอ็ด บาทอ่ะถ้าต้องการทราบราคาทั้งหมดก็ต้องเอา จำนวนแผ่นที่ผลิตได้คูณกับราคาขายใช่ไหมคะ จากนั้นอยากทราบว่าเหลือเงินเท่าไหร่ก็เอาไปลบออกเนาะ เอาเงินที่เอาไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยเอามาลบออกนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ ในวงเล็บนะคะ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คูณ สิบเอ็ด นะ แล้วก็ลบออกจาก ห้าแสนสี่หมื่น หกพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งถ้าเราไปคำนวณเนาะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าแสน อ่า เขียนเลขไทยแล้วกันเนาะ ตรงตอนตอบ เป็น ห้าแสน สี่หมื่นสี่พัน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท แสดงว่าโรงงานเนี่ยจะเหลือเงินอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ อ่าสำหรับโจทย์ในวันนี้เนาะ เราได้พูดถึงการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์ก็อาจจะกำหนดตัวเลขมาให้ หรือบางทีก็กำหนดเป็นข้อความพร้อมตัวเลขมาให้เลยใช่ไหมคะ โดยการสร้างโจทย์เนี่ยตามใจนักเรียนเลยนะคะ ตามอิสระหรือว่าตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลยอ่ะสร้างออกมาให้มันสมเหตุสมผลเนาะ แล้วก็สร้างได้ไม่พอต้องแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคณิตศาสตร์ป .สี่ นะที่เราเรียนกันมาทั้งหมด สนุกไหมคะนักเรียน อ่าครูแนนก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้นะ ทุกอย่างที่ครูแนนสอนไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยครูแนนหวังมากว่าทุกคนเนี่ยจะเอาความรู้ไปประยุกต์ได้นะอ่าแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขกับระดับชั้นป .ห้า นะคะ ซึ่งต้องมาลุ้นกันนะว่าครูแนนจะได้ตามไปสอนทุกคนหรือเปล่า หรือว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วอ่าสำหรับวันนี้นะครูแนนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education